ครับ สวัสดีครับ สุภาพฟาร์มครับ บ้านหนองสิม ตำบลโคกราม อำเภอจตุรพักตรพิมาน จังหวัดร้อยเอ็ดครับ วันนี้ก็สิเปิดราคางัวแม่ลูกครับ ลดราคา ลดกระหน่ำครับ ถ่ายบรรยากาศครับ ครับ พากันมานอนอยู่ฮ่มไม้ งัวมันก็ฮ้อนคือกันเด้อครับ คนเบิ่งแล้วครับ เปิดราคางัวแม่ลูกนี่ละ แองกัสนี่ละครับนี่ ลูกสาว มินมาสเตอร์ เดือนกว่า 2 เดือนครับ สีแดง สีน้ำตาลครับ นี่น่ารักดีครับ เปิดขาดทุนแล้วครับ ยอมขาดทุนเลยนะครับ เพราะมันใกล้สงกรานต์แล้ว มันบ่มีเวลาครับ ไปหั้นไปนี่ ไปธุระครับผม 23,500 ครับ ส่งให้ฟรีทั่วอีสานครับ เอาครับ แบ่งให้ไปเลี้ยงครับ ผู้ใดมีเวลาเอาไปเลี้ยง งัวลูกแรกเด้อครับ ความสูงแม่นี่ 140 บวกไปหา 145 ครับ ใหญ่ครับ ลูกแรกเด้อครับ หัวหลุนธรรมชาติครับ ได้ใหญ่ได้ยาวครับ ครับ แข้งขาดี เล็บดี รับประกันทุกถอน รับประกันแล้วครับ เดือนหนึ่งแล้วครับ ประกันสากลครับ นั่นล่ะ ประกันตำหนิครับ ผมก็ว่าพอเลี้ยงนี่แหละ มันสดครับ มันได้งัวลูกแรกครับ งัวลูกแรกครับ รวดครับ ใหญ่ โครงสร้างใหญ่ อ้วนมาก มันธรรมดา ลูกสาวครับ งามๆ ครับ 23,500 ขายขาดทุนครับ บ่มีเวลาเลี้ยงครับ ใกล้สงกรานต์ ใกล้ปีใหม่แล้วนี่ ปีใหม่สงกรานต์ครับ เนี่ย สนใจก็ทักมาโทรมา ผมส่งให้เลยครับ มื้ออื่นก็บ่ได้อยู่ ไปส่งงัวผู้พ่อพันธุ์ให้เขาเจ้า ศรีสงคราม นครพนมครับ เพราะเดินทางตลอด มื้ออื่นก็สิออกแต่ตี 2 พุ้นล่ะครับ บ่ได้หลับได้นอนสอดแจ้งจักมื้อหรอก มื้อใดก็ได้แล่นตลอดครับ นั่นล่ะ สนใจก็ทักเลยครับ โทรมาเลย เพราะว่ามันน่าเลี้ยง มันแม่ใหญ่ โครงสร้างใหญ่ดีครับ ขายแบ่งปันให้ ขาดทุน ออกไป ครับ นั่นแหละ ลูกสาวครับ บรรยากาศครับ อยู่ในฮ่มไม้ฮ่มไหล อีเขาหญ้าอยู่งัวป่านี่ก็ออกลูกได้ 10 กว่ามื้อแล้ว <laughs> ลูกผู้ ว่าให้ลูกดีอยู่ ลูกผู้ก็บ่เป็นหยัง ลูกผู้ก็ขายง่ายครับ ไทยขอบตาดำนี่เบียนบัตเตอร์ให้เบิ่งครับ งามครับ ครับผม ก็สิบ่ยาวปานใดดอกครับ เอาพอดีครับ ไปเบิ่งบรรยากาศนะหมู่นี้อีกหมู่หนึ่งกลุ่มนี้กลุ่มหนึ่งก็นอนอยู่พุ่นอีก ห่มไผห่มมัน ไผอยู่ยังมีต้นไม้อยู่พอให้เย็นอยู่ นี่มันตกมาเป็น5 มื้อ 10 มื้อแล้วมันก็บ่ตกอีกมันก็เหี่ยวลงอีกแล้วครับหญ้า แห้งอีกแล้วคันบ่ต่อเนื่องเนาะหญ้ากำลังสิเกิดก็แห้งเหี่ยวตายอีกแล้ว ครับผม เอาครับ ก็ขอขอบคุณที่รับชมคลิปช่องสุภาพฟาร์มครับขอบคุณหลายๆที่เบิ่งเด้อครับ เบิ่งเล่นๆไปเบิ่งเพื่อความบันเทิงไป ครับมาก็ยังโทรมาครับสบายๆครับ นี่พ่อพันธุ์นี่ก็สิไปส่งให้เจ้าล่ะมื้ออื่นนี่ ฮู้ดี ครับ นั่นล่ะ จักนาทีแล้ว อ้าว ครับผม ก็สิจั่งใดล่ะตาบ่ดี เหลื่อมตาบ่ได้ใส่แว่นตานี่ก็ได้ แต่เบิ่งโทรศัพท์ยังเหลื่อมตาอยู่บ่เห็นฮอดโตงัวลางเทื่อ เอาครับผม ก็ขอ จบคลิปไว้ส่ำนี้ล่ะครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับ ครับสวัสดีครับ